วันนี้มีกับแอนนี่ใส่ชุดเหมือนกันค่ะ เห็นไหมเราใส่ชุดเหมือนกัน เราแต่งเหมือนกันเนี่ย เราแต่งเหมือนกัน แอนนี่ก็สีขาวสีดำมีก็สีขาวกับสีดำ วันนี้เราก็จะมาเป็นคู่ดูโอเต้นกันนะคะ เต้นกันนะคะ เต้นลดไขมันเต้นลดไขมัน วันนี้เต้นลดไขมัน ไขมันอันนี้เดี๋ยวมาเต้นลดไขมันอันนี้ อุ้ยโอลี่มาอ้อนพ่อ พี่โอลี่มาอ้อนพ่อค่ะทุกที เราจะมาลดไขมันตรงนี้นะคะ ไขมันสียักษ์พุงแตกของแอนนี่ตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมไอ้ติ๊ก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 โอเค เพลงมา พร้อมแอนนี่พร้อมไหมแอนนี่พร้อมพร้อม เอาใส่ใส่ใส่ ตกใจ อะตกใจไหนไหนรู้สึกว่ามันยุบไหม อ๋อยุบนิดนึงยุบไปประมาณสักครึ่งเซนนะลูกเอาใหม่เต้นใหม่ดิ้ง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 อะดิ้งดิ้งดิ้งอะใส่อึ๊บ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 ดิ้งดิ้งดิ้งอะดิ้งดิ้งดิ้งลดไขมันลดไขมันอู้อู้ อู้อู้ ลดไขมันลดไขมันอู้อู้ ลดไขมันลดไขมันอู้อู้ ลดไขมันลดไขมันอู้อู้ดิ้ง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  ก็ชอบนี่แหละอันไหนไหนไหนให้พี่เขาดู อันสาวน้อยปะแป้งอึ๊บอึ๊บ สาวน้อยปะแป้งอึ๊บอึ๊บมาไหนทำนี้แล้วก็ เหม็นมากปากเนี่ย อุ้ยอ่ะให้พี่เขาดู บอกแล้วแกล้งแค่นี้พอแล้วค่ะแค่นี้ละค่ะไปแล้วค่ะ สองสาวดูโอไปแล้วค่ะ เราก็ไปแล้วค่ะมาเต้นวันนี้มาเต้นกันนิดๆหน่อยๆขยาย เนี่ยมาเต้นกันนิดๆหน่อยๆค่ะเพื่อให้ละลายไขมันเนาะใช่ไหมมาเต้นเนี่ยมันละลายไขมันนี่นี่ละลายไขมันตรงนี้เนาะ โอเคเราไปกันแล้วค่ะไปกันแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้าจุ๊บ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  จุ๊ง จุ๊งสวัสดีค่ะ เอาใหม่สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ